เมื่อยแล้ว ไปหาข้าวดำ
เดินแวะตลาด เดินตลาด เดินตลาด
เจ้านี่เพิ่นกินกาแฟ โอ้ย เจ็บหลาย พอดีมีจะหน่อยว่าไปเอาอยู่เฮือนไป ว่ามันเหลืออยู่ซองหนึ่ง
ส้มแฮงหรือบ่ยาย
เป็นพอดี ส้มหลายก็บ่ได้ แต่มักส้มก็เอาออกไว้ข้างนอก
บ่อยาก บ่มักส้มหลายแล้ว กระปุกละเท่าใด
ฮะ
ปุกละจักบาท
กระปุกละ 50 ส้มพอดี แซ่บพอดี
เป็นผงปีกไก่หรือปีกไก่
อ้าว พ่อสวัสดีค่ะ วันนี้ไม่มีเนื้อเลย วันนี้เนื้อไม่เข้า
เล็บ เล็บ เล็บ
ได้ค่ะ ได้ ได้ค่ะพ่อ ไปซื้อของก่อนได้ค่ะ อันยังค่ะพ่อ
ท่อนละจักบาท อันจังเสีย
อันนี้อันขาละ 80 จ้า
ขาละ 80
แม่ค่ะ หูนี่ก็ หูเนี่ยอันละ 30 บาทจ้ะพ่อ อันนี้ก็สั่งค่ะ ตัวนี้ 60 บาท
นี่หยังวะน่ะ ดังมันบอกให้หยัง
แม่ค่ะ ดังกับข้างต่อหน่อยเพิ่นค่ะ 60 บาทส่ำกันค่ะพ่อ เอา 60 บาทคือกันเลย
60 ในหมายถึงขีดละจักบาท
ขีดละ 15 บาทค่ะแม่ แม่นจ้ะ
แล้วนี่เปื่อยนั่นน่ะยังสิต้มอีกอยู่บ่เนี่ย คันสิว่ากิน
อุ้ย พ่อนี่เปื่อยแล้วค่ะ นี่นิ่มแล้ว คือสามารถเราไปแคะได้เลยจ้ะพ่อ
อันหางมันนี่ล่ะ
หางโลละ 150 ค่ะ ขีดละ 15 บาทเท่านั้นจ้ะ
150 คือกันประมาณ
หางหนึ่งมันจักโล
บางอันก็ฮอดโล บางอันก็บ่ฮอดจ้ะพ่อ อันนี้ก็บ่ฮอดโล ใน 9 ขีด 9 ขีด 135 บาท ลูกก็เอา 130 บาท
มึงสิเอาเล็บ มึงสิเอาเล็บไปกินซะก่อนวะ เอาเล็บบ่
น้อยๆ เลย อันนี้น้อยก็ 70 บาท
เอามาที่นี่สิไปกรุงเทพฯ
จ้ะ
เฮ็ดเอาใหม่ เฮ็ดเขาเอาใหม่
นี่ก็ 70 บาทจ้ะพ่อ
อันนี้ไปกินแล้ว
อันนี้ก็ 70 บาทกัน อันนี้ 6 ขีด
มันจะเคี่ยวออกวะล่ะ
อุ้ย นิ่มเป็นยังนี่แม่ เนื้ออ่อนนี่นี่
เขาบ่มีแข็ง
บ่ค่ะ บ่ ต้มนี่ต้มข้าวเดียวนึง ลูกต้มบ่โดน ต้มนี่มันสิเละเลย
รสนะแบบนะคะ 70
อุ้ยแม่อันบักใหญ่หนึ่ง
70ไปกินแลงได้เลย
ถูก
แล้วก็อันนี้ล่ะ
อันนี้60 บาทจ้ะ
บ่ดอกดังเอาหูนี่กูเอาก็สิเอานะ
หนูอันละ 30 ค่ะแม่
อันนี้มันเป็นอิหยังอันนี้เป็นดังติ
จ้ะเป็นดังกับข้างต่อหน่อยเพิ่นค่ะ
ฮะ หูเท่าไหร่30ติ
อันละ30เหรอ
อันละ30 บาทจ้ะแม่
กับอันนี้70เป็น100 พอดีจ่าย
เอาลูกนะ เอายังอีกบ่จ้ะพ่อ
หือ
เอายังอีกบ่
เอาเท่านั้นล่ะเอาไปกินแลงอย่างเดียว
อืมๆเอาเท่านั้นก่อน
จ้า
อันนี้อิหยังเนี่ยเป็ดติ
เป็ดจ้า
เป็ดจ้าบ่แม่นเป็ดกาบ
เป็ดบาบารี่
พะโล้ จ่ายไป
แต่ว่าแต่มีก็บ่ได้จักซื้อของก็ได้โอ้
อยากกินข้าวเม่าแหมจะไปซื้อไสข้าวเม่า
ข้าวเมาโอ้ยายยายเพิ่นบ่มาว่าจ้ะมื้อนี้เพิ่นนี่มียายผู้หนึ่งเลาหอบข้าวเมาขายทุกมื้อเด้อจ้ะแต่มื้อนี้บ่ทันเห็นเลาอยู่เด้แม่ บ่เห็นเลามาอยู่ปกติเลาสิมีข้าวเมาอ่อนๆมาขาย
เอาหม้อแท้หรือหม้อปลอม
เจ้าเดียว
จ้ะมีเจ้าเดียวจ้ะ แต่มื้อนี้เลาบ่มาปกติเลาสิย่าง
บ่มาบ่ได้กินดอก
เลาะ
อกหักก็ขายบ่ได้กิน
ค่ะ
เปลี่ยนมาแล้วอ้าเปลี่ยนมาแล้ว
พะโล้ก็พอพะโล้ไผเล่ก็พอไผเล่ ของกินเยอะแยะ กินหลายอันหลายแนว
โทรศัพท์เจ้าบ่เคยตีเน็ตบ้านจักเที่ยไปฮอดเรือนมันก็ไปเข้าเน็ตบ้าน เนี่ย
ตั๊กแตนทอดเหรอโอ้ยกินนี่คือสิไอแต่ว่า
แตน ฮะ
กินนี่คือสิไอขนาดนี้
ไอมีมัน
ทอดไหมหรือทอดกรอบไหมคะ
ทอดใหม่ล่ะค่ะ
คนแทบทอดเขาเราก็แซ่บไปนั่นแหละ เอากะทิอาจารย์ไอ
จานละบาท
50 30
เอา คือบ่เอาอั่น จาน50 บาทอันนี้สองจาน50บ่ได้บ่
สองจาน50บ่ได้จ้ามันแพงค่ะตั๊กแตน
มันเลี้ยงยากบ่
บ่ได้เลี้ยงเองรับเพิ่นมา
บ่50 บาท
ฮะ
50
จานละ50โอ้ข้อยได้ยินว่า30 30
อันนี้ 30
30ก็มี
นี่ บอกได้ว่าคือว่า มันคือไปต่อเพิ่นอยู่ว่าซั่นดอก
เอา เท่านั้นแหละมาก็จะกินแต่ของสิเดี๋ยวแนวอื่นก็บ่อยากเนาะ
นี่จ้า
เล็บน้อยเล็บละจักบาทเล็บจั่งซี้
ไป70จ้า
อันนี้อะ
ถุงละ100ค่ะ
ไต่เอาหรือคนเอาแม่ค้าน่ะ
ก้นเอาค่ะ
<laughs> คือสิเลิกดีแท้วะ
เลิกอยู่จ้า
เขียบดิบทันสุกอยู่
แม่นค่ะเก็บมื้อนี้ค่ะอันนี้บ่มกระตุ้นอยู่ค่ะ
มา
ข้าวเม่าก็ได้กินโคกคือเก่า
แคบหมูก็บ่ตาแซ่บดอก
ไอนะ
อิหยัง
ไม้ละ50
โอ้
กุ้งสุกกินได้เลยจ้ามันแห้ง
ยบ่เอาดอกบ่เอาดอก
เฮาเก็บเอาไว้ถ้าสุกบ้านเฮาจะได้กิน
กุ้งสุกดีดี
จะเอาตัวเล็กตัวใหญ่
แม่ละ50คนเดียวนะ
เออ มันบ่ลดให้ติ
สองไม้ได้ลดได้อยู่จ้าสองไม้90 บาท
สองไม้90
สามไม้ร้อยบ่ได้บ่ยาย สามไม้ร้อยแล้วเป็นหยัง
บ่ได้จ้า กบก็ ชั่วสิเฮ็ดได้เนาะ
กบ
กบเลี้ยงให้กบ
กบเลี้ยงเอาเท่านั้นนะ
ไล่เอา
กบปล่อยแบบนั้นน่าจ้า
เนี่ย
คือแต่มีกบไต้
นี่แหมอันสองตัวก็สิบ่ให้บ่สามไม้ร้อยอะ
มันบ่ได้จ้าของเพิ่นฝากไว้เขาบอกให้ขายของไม้ 90 บาท
ยายเลี้ยงเองเนาะ
ของเพิ่น
เพิ่นเลี้ยงฉันบ่ได้เลี้ยงเพิ่นจ้า ขายเพิ่นอยู่ที่นี่
เอา
บ่ได้จ้า
เอา 90 กับ 90 ละไป
หมดแล้วใช่ไหม เออ เดี๋ยวย่างไปแป๊บนึงก่อน ได้ไหม ตามสูตรที่ยึดกันนั่นแหละ
บ่เงินพันก็บ่ได้แล้วนี่มาตลาดเลย พริกอันนี้ถุงจักบาทครับ
20 สามอย่าง 50 รวมได้ค่ะ
พริกถุงละ 20 บาท โอเค เอากัน เอากัน เอากันมา
ทุกอย่าง 20 บาทหมดค่ะ
เออ
สามอย่าง 50
ครับ
ของมัน
ก็แซ่บอยู่
คือมันมัก เออ ปลอดภัยพุ่นบรรยากาศคนใช่ป่ะ
โลละ 140 ก็สิให้
เปื่อยดีบ่แม่ค้า
บ่ทันได้เปื่อยปานใด
โอ้ย กินบ่ได้ดอกวาสนา ก็ว่าเปื่อยแล้ว
ก็สิไปต้มอีกแล้ว
เออ ก็จะไปต้มอีก
เออ มันสิกินแลงนี่แหม
พะโล้หมูนะคะ พะโล้หมู 50
เอาไปก่อน เอาไปก่อน คนว่ามันเปื่อยแล้ว
โฟกัส ไม่ใช่โฟกัสนี้ ไม่ใช่โฟกัสนี้
อะไรกันเลย แสดงว่า ผักเด้อจ้า เอาไหนบ่
จานจักบาทไหมคะ
พี่จานละ 20 ค่ะ
โอ้ ของเผ็ดๆ เนาะ ซี้นอย่างนี้ ซี้นซอย
จ้าจ้า จ้าจ้า สวยค่ะ
ของกินมีแต่แนว ของกินมีแต่แนวดีๆ เอ้า เจ้าของร้านนี่คือไปนอนซั่นน่ะ
มะม่วงเจ้าหวานดีป่ะ
ผลไม้ก็มี 4 โล 100 ปลาส้ม ปลาส้ม
เอายังบ่ครับ
ค่าจานจักบาท
ค่า 10 บาทครับผม
ค่าอะไรค่าอิหยังต้มแล้วบ่
ค่า บ่ครับบ่ทันต้มครับข่าสดข่าอ่อน
จานละ10 บาท
แม่นครับ
อ่อนบ่
จับเบิ่งครับ
อ่อนอ่อนแต่สีมันนั่นล่ะ เอาให้แน่ค่ะ
เอาจักอันครับพ่อ
เอาจักจานสองจานก็ได้เอาคือกันเบิดบ่
แม่นครับ
เอาหัวใหญ่ๆนำก็ได้
หัวใหญ่บ่ครับ
เอา
นี่บ่
เอานี่ก็ได้
ครับ 20 บาทครับ ครับ
กินข่าแล้วจั่งค่อยมีค่า ไก่ก็มี ไก่ก็มี น้องวัวก็มีครับ น้องวัว น้องวัว ลูกวัว สวัสดีครับ อาหารเยอะแยะเลยครับ ขนมหวานก็มี นกทอดก็มี
ไก่หนุกไก่น้อย
ข้าวหลามก็มี สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
อ๋อ มาขาย เออ มาขาย
ช่องยุทธมีแต่แนวอยากได้ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม